สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อากีดะห์ โดยอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีตลอดจนความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการอัลอะกีดะห์นะครับทางวิทยุเสียงอิสลามและวิทยุเสียงสันติที่เคารพรักทุกท่านนะครับก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่อัลอะกีดะห์ของเรานะครับได้เวียนกลับมาพบกับท่านพี่น้องเพื่อที่จะนำเอาเนื้อหาสาระนะครับที่เกี่ยวข้องกับหลักอะกีดะห์ของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นะครับตามแนวทางของซะลัฟนะครับให้ท่านพี่น้องเนี่ยได้รับทราบแล้วก็ได้ทำความเข้าใจแล้วก็จะได้เจริญเจริญรอยตามนะครับตามแนวทางของซะลัฟซอละห์ทั้งหลายนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นบรรพชนที่เป็นตัวอย่างนะครับที่ได้รับถ่ายทอดอิสลามจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับมาแล้วก็สืบทอดเรื่อยมาจนกระทั่งถึงในยุคของเราในห้วงเวลาของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยที่อัลอะกีดะห์ของเรานั้นยังคงอยู่กับตำราของเราที่ชื่อว่าชัรฮุสซุนนะห์ของท่านอิหม่ามอบูมุฮัมมัดอาลีอิบนุฮัสซันนะครับอัลอัลบารบาฮารีนะครับซึ่งวันนี้เราได้เดินทางมาถึงประเด็นที่ยี่สิบนะครับซึ่งจริงๆ ประเด็นที่ยี่สิบเนี่ยนะครับผมเองก็ได้เกริ่นนำกับท่านพี่น้องไปเมื่อสัก สองสาม ตอนที่ผ่านมานะครับแต่ก็ยังมีเนื้อหาอีกส่วนหนึ่งที่เรายังไม่ได้มีการพูดคุยกันหรือว่านำมาเล่าให้ท่านพี่น้องรับทราบนะครับเนื้อหาที่ว่านี้ก็คือเรื่องราวของการศรัทธาในเรื่องราวที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับการชะฟาอะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับจะเป็นผู้ที่ทำการชะฟาอะห์ให้กับบรรดาผู้ที่ทำความผิดนะครับในวันกิยามะห์ นะครับแล้วก็รวมไปถึง คนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนที่ทำความผิดก็แล้วแต่จะเป็นชาวสวรรค์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของการชะฟาอะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างมีรายละเอียดยิบย่อยมีรายละเอียดปลีกย่อยพอสมควรเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องก็ต้องใจเย็นๆนะครับแล้วก็ค่อยๆคุยค่อยๆฟังกันเพื่อที่จะได้รับทราบแล้วก็จะได้ทำความเข้าใจเป็นขั้นเป็นตอนนะครับว่าการชะฟาอะห์นั้นนะครับ ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีบางส่วนที่เป็น เรียกได้ว่าเป็นบทเฉพาะกิจนะครับเป็นภารกิจเฉพาะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยก็ว่าได้แต่ก็ยังมีอีกบางส่วนนะครับของชะฟาอะห์นะครับบางประเภทบางประการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ได้มอบสิทธิ์นี้เนี่ยนะได้มอบสิทธิ์ดังกล่าวนี้นะครับให้กับคนอื่นที่ไม่ใช่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อครั้งที่แล้วเราก็ได้เรียนได้ได้ได้ทำความเข้าใจกันนะครับได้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 ยินได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของความหมายของชะฟาอะห์แล้วก็ที่มาที่ไปของชะฟาอะห์ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าจริงๆการชะฟาอะห์นั้นเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเรา พอเรื่องอิบาดะห์หรือเรื่องการขอดุอาเนี่ยเป็นการที่เราจะต้องขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยตรงอันนี้เป็นเรื่องชัดเจนแต่การชะฟาอะห์ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปขอต่อสิ่งอื่นและให้สิ่งอื่นไปขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนั้นไม่ใช่อันนั้นเป็นความเข้าใจที่ผิดการชะฟาอะห์ก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ได้ทรงให้เกียรติได้ให้ความสำคัญกับคนบางคนนะครับได้ให้ความสำคัญกับคนบางกลุ่มบ่าวของของพระองค์เนี่ยบางบางกลุ่มบางคนบางท่านเนี่ยนะครับให้ได้รับสิทธิ์ที่จะนะครับ ให้ความช่วยเหลือนะครับกับ บุคคลอื่นๆบุคคลทั่วๆไปแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นบุคคลดังกล่าวนั้นนะครับจะต้องได้รับสิทธิ์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสียก่อนซึ่งอันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนว่าใครบ้างนะครับที่ได้รับสิทธิ์นี้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เราจะทึกทักเอาเองว่าคนนั้นคนนี้นะครับได้รับสิทธิ์นี้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ากุลลิลลาฮิชชะฟาอะตุญะมีอา นะครับการชะฟาอะห์ทั้งหลายทั้งมวลนั้นขึ้นอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวก็หมายความว่าพระองค์นั้นจะประทานสิทธิ์นี้ให้กับใครเป็นสิทธิ์ขาดของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดผู้ที่จะได้รับการชะฟาอะห์กำหนดผู้ที่จะมีสิทธิ์ขอชะฟาอะห์ให้นะครับแล้วก็เรื่องราวที่จะขอชะฟาอะห์ให้นะครับพระองค์ได้ทรงกำหนดไว้หมดแล้วเพียงแต่ว่าเราเนี่ยไปค้นหาไปศึกษานะครับไปดูในอัลกุรอานไปดูในหะดีษไปดูในคำบอกเล่าของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็จะรู้ว่านะครับใครกันบ้างที่มีสิทธิ์ได้รับการชะฟาอะห์ใครกันบ้างใครกันบ้างที่มีสิทธิ์นะครับที่จะ ได้สิทธิ์ในการขอชะฟาอะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เรื่องใดบ้างเราในฐานะที่เป็นมุสลิมคนหนึ่งหน้าที่ของเราก็คือขอนะครับขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนเดิมเราไม่ได้ขอจากคนนั้นคนนี้นะครับท่านพี่น้องอย่าเข้าใจผิดว่าพอเป็นเรื่องราวของชะฟาอะห์เราจะไปขอจากคนที่ได้รับสิทธิ์จากอัลลอฮ์ไม่ใช่นะฮะเรายังจะต้องขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนเดิมแต่ขออะไรฮะขอให้เราได้เป็นคนหนึ่งที่ได้รับการชะฟาอะห์ในจากบุคคลคนนั้นแล้วก็จากเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นนะครับประเภทของการชะฟาอะห์ซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วผมก็ได้กล่าวคุยกับท่านพี่น้องเล่าให้ท่านพี่น้องฟังเป็นเป็นบางช่วงบางตอนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เพื่อให้เกิดความละเอียดนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะครับก็ขออนุญาตที่จะลงรายละเอียดว่าการชะฟาอะห์เนี่ยนะครับจริงๆมันก็มีอยู่หลายประเภทหลายชนิดด้วยกัน อันดับแรกเลยก็คือแบ่งออกเป็นสองหมวดใหญ่ๆนะครับหมวดแรกก็คือการชะฟาอะห์ในโลกดุนยานี้ หมวดที่สองก็คือการชะฟาอะห์ในโลกอาคิเราะห์ซึ่งจริงๆแล้วเนื้อหาที่เราพูดคุยกันมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับการชะฟาอะห์ในโลกอาคิเราะห์แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นในเมื่อมันมีการชะฟาอะห์ในโลกดุนยานะครับเราก็คงจะต้องเล่าให้ท่านพี่น้องฟัง การชะฟาอะห์ในโลกดุนยานี้นะครับก็เป็นสิ่งที่มีบัญญัติอยู่ในอิสลามเหมือนกันเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับได้เคยกล่าวเอาไว้ในอายะห์ ที่แปดสิบห้าของซูเราะตุนนิสาอัลลอฮฺบอกว่า วะมัยยัชฟะมัยยัชฟะชะฟาอะตันฮะซะนะตัยยะกุลละฮูนะซีบุมมินฮาวะมัยยัชฟะชะฟาอะตันซัยยะตัยยะกุลละฮูกิฟลุมมินฮาวะกานัลลอฮุอะลากุลลิชัยอิมมุกีตาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ทรงเล่านะครับได้ทรงบอกเอาไว้ว่าใครก็ตามที่จะทำการชะฟาอะห์ที่เป็นเรื่องราวที่ดีนะครับก็หมายถึงว่าเรื่องราวที่ในโลกที่อยู่ในดุนยานี้นะครับใครต้องการที่จะเป็นตัวกลางนะครับที่จะประสานความเข้าใจเป็นตัวกลางที่จะประสาน สิ่งที่คนที่เขามีความต้องการนะครับมีความ ขัดสนเนี่ยอยากจะได้ในสิ่งนั้นประสานไปยังผู้ที่มีความสามารถเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าเป็นวาซิตอหรือเป็นตะวัสซุนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นเรื่องราวในโลกดุนยาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามัยยัชฟะชะฟาอะตันฮะซะนะตันยะกุลฮะซะนะตัยยะกุลละฮูนะซีบุมมินฮา ใครที่ทำชะฟาอะห์ในลักษณะที่เป็นเรื่องการชะฟาอะห์ที่ดีเนี่ยนะครับคนคนนั้นย่อมที่จะต้องได้รับอานิสงส์ได้รับผลบุญนะครับที่เกิดจากผลที่เกิดมาจากการชะฟาอะห์อันนั้นด้วยยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่า คนคนหนึ่งเป็นผู้ที่ พูดถึงตำแหน่งหน้าที่ราชการก็แล้วกันนะครับว่าอาจจะมีคนเราประชาชนทั่วๆไปเนี่ยนะครับมีความต้องการเอาสมมติในหมู่บ้านชุมชนเราก็แล้วกันนะครับต้องการที่จะอยากได้ถนนถนนที่เข้าหมู่บ้านเราเนี่ยยังเป็นลูกรังเป็นหลุมเป็นบ่อฝนตกมาทีนะครับก็ คนจะผ่านไปมาก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับไอ้ครั้นจะลงลงทุนทำถนนกันเองนะครับเทลูก เทหินคลุกหรือว่าจะเทราดยางหรืออะไรมันก็ไม่มีงบประมาณเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนในชุมชนจะทำได้ก็คือนะครับจะต้องแสดงความต้องการหรือแสดงเจตจำนงเนี่ยไปให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเขตไม่ว่าจะเป็นอำเภอหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ปรากฏว่าบางทีในชุมชนของเราหรือหมู่บ้านของเราเนี่ยนะครับอาจจะ ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจนะครับในเรื่องราวของการที่จะไป ขอนะครับแจ้งให้ทางหน่วยงานราชการทราบว่าเรามีความต้องการถนนไม่รู้จะไปแจ้งใครไม่รู้จะไปติดต่อที่ไหนนะครับแต่ปรากฏว่าพอดีมีคนหนึ่งนะครับ อาจจะมาจากที่อื่นหรือเป็นคนในหมู่บ้านเองก็แล้วแต่พอมีความรู้ความเข้าใจว่าเออเฮ้ยถ้าชุมชนถ้าถนนในหมู่บ้านของเราเนี่ยนะครับมันจะต้องมีการของงบประมาณมันจะต้องมีการแจ้งความต้องการนะครับ ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นว่าคนในหมู่บ้านของเรามีอยู่หลายสิบหลังคาเรือนแต่ถนนหนทางยังลำบากอยู่นะครับ จะต้องมีช่องทางยังไงถ้าเพราะฉะนั้นคนในหมู่บ้านก็เลยไปหาคนคนนี้ให้คนคนนี้ช่วยติดต่อราชการให้นะครับการกระทำในลักษณะเช่นนี้ถือว่าเป็นการชะฟาอะห์หรือว่าเป็นการประสานนะครับเป็นคนที่ช่วยประสานสิ่งที่คนในหมู่บ้านมีความต้องการจนกระทั่งได้รับในสิ่งที่ต้องการก็คือถนนทางราชการเนี่ยสามารถนะครับเข้ามาทำถนนขยายถนนให้เป็นสองเลนนะครับวิ่งสวนกันได้แล้วก็กลายเป็นถนนราดยางนะครับฝนตกฟ้าร้องยังไงตอนนี้ก็ไม่มีผลแล้วนะครับไม่ถนนไม่เป็นหลุมเป็นบ่อรถไม่เลอะเทอะแล้วนะครับนักเรียนจะไปโรงเรียนก็ไปด้วยความสะดวกสบายนี่แหละครับนี่คือการชะฟาอะห์ประเภทหนึ่งลักษณะหนึ่งรูปแบบหนึ่งของการชะฟาอะห์นะครับท่านพี่น้องจะเห็นว่าถ้าการชะฟาอะห์ในเช่นนี้อัลลอฮ์บอกว่ายะกุลละฮูนะซีบุมมินฮาคนคนคนที่ทำการชะฟาอะห์ก็คือคนที่เป็นสื่อกลางเนี่ยนะครับย่อมที่จะได้รับอานิสงส์ได้รับผลบุญในส่วนตรงนี้ไปด้วยแต่ในทางกลับกันว่าไม่ยัชฟะชะฟาอะตันซัยยะตัยยะกุลละฮูกิฟลุมมินฮาเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดใครไปทำชะฟาอะห์นะครับใครไปใครไปเป็นสื่อกลางไปเป็นตัวกลางประสานในเรื่องราวที่ผิดหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผิดกฎหมายนะครับทำไม่ถูกต้อง ยะกุลละฮูกิฟลุมมินฮาคนคนนั้นก็ย่อมที่จะต้องได้รับความผิดความบาปหรือสิ่งที่จะเป็นโทษทันที่เกิดมาจาก สิ่งที่ไม่ถูกต้องอันนั้นด้วยนะครับวะกานัลลอฮุอะลากุลลิชัยอิมมุกีตาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์เป็นทรงที่กำหนดพระองค์ได้ทรงกำหนดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นการชะฟาอะห์ในโลกดุนยาจึงเป็นสิ่งที่สามารถทำได้นะครับซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยจริงๆแล้วก็มีอยู่ในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกัน นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับหลายต่อหลายครั้งนะครับดังที่ปรากฏอยู่ในหะดีษของท่านอบีมูซาอัลอัชอะรีว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับเล่าว่าเล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอิซาอะตาฮุฏอลิบุฮาญะตินอักบะละอะลาจุลซาอิฮิฟะกอละอิชฟะอูฟัลตุจรูฟัลยักดิลลาฮุ อะลาลิซานินบียิฮิมาอะฮับนะครับถ้าหากว่ามีใครมาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับมาขอความช่วยเหลือนะครับมาขอความเมตตาขอความกรุณาขอให้ประสานขอสิ่งนั้นสิ่งนี้ในสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่สามารถให้ได้เนี่ยสิ่งที่ท่านรอซูลจะทำก็คืออักบะละอะลาจุลซาอิฮิเขาจะหันไปหาคนที่นั่งร่วมวงอยู่กับท่านนะครับก็หันไปหาบรรดาซอฮาบะห์ในหมู่ซอฮาบะห์ก็จะมีคนรวยคนมีฐานะนะครับคนที่ ยากจนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ที่สำคัญก็คือท่านก็จะมองหาดูซิใครจะช่วยผู้ชายคนนี้ได้ที่เดินมาหาฉันเนี่ยฉันเองเนี่ยไม่สามารถช่วยเขาได้แล้วนะครับไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงนะเงินทองก็ไม่มีทรัพย์สินก็ไม่มีก็เลยลองหามองหาดูซิซอฮาบะห์คนไหนอ้าวชายคนนี้เข้ามาเมืองมะดีนะห์นะครับสมมุติก็แล้วกันเข้ามาเมืองมะดีนะห์ยังไม่มีที่อยู่ที่อาศัยอ้าวดูซิใครจะรับชายคนนี้เป็นแขกได้ท่านรอซูลก็จะมองหาคนที่มีความสามารถแล้วท่านก็จะพูดกับคนพวกนั้นว่าอิชฟาอู นะพวกท่านทั้งหลายจงมองหาจงเป็นสื่อกลางนะครับจงเป็นจงทำหน้าที่ในการประสานให้สิ่งที่ชายคนนี้เขามีความต้องการเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยฟัลตุจารูเพราะอะไรเพราะถ้าพวกท่านทำได้พวกท่านจะได้รับผลบุญจากสิ่งดังกล่าวนี้วัลยักดิลลาฮุอะลาลิซานิฮิลิซานินบียิฮิมาอะฮับเพราะฉะนั้นขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทรง ทำให้สิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์เนี่ยนะครับเกิดขึ้นเป็นผลสำเร็จนะครับโดยผ่านการเจรจาของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็เคยทำหน้าที่นะครับในโลกดุนยานี้ในเรื่องราวที่เกี่ยวกับโลกดุนยานะฮะท่านท่านรอซูลเองก็เคยทำที่ทำหน้าที่เป็นชาฟีอะห์คนที่ทำการชะฟาอะห์เป็นตัวประสานเป็นตัวประสานงานนะครับทำหน้าที่ในการประสานงานให้ความต้องการของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับบรรลุไปด้วยดีนะครับเพราะฉะนั้น การชะฟาอะห์ที่อยู่ในโลกดุนยานี้นั้นก็แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็คือหนึ่ง มายะกูนุฟีมักดูริลอับดีวัสติฏออะติฮิอัลกิยามุบิฮิอัลกิยามะบิฮิ นะครับก็คือหนึ่งการชะฟาอะห์ในเรื่องราวที่อยู่ในข่ายที่สามารถทำได้ของคนที่เป็น ผู้ศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งสิ่งดังกล่าวนี้ก็หมายความว่าการชะฟาอะห์นะครับการทำการชะฟาอะห์ในเรื่องที่อยู่ในเขตอยู่ในขอบข่ายที่เขาตัวเองเนี่ยมีความสามารถไม่ใช่เรื่องเกินความสามารถไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับเป็นสิ่งที่คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะครับโดยไม่ผิดหลักการอะไรซึ่งจะต้องประกอบไปด้วยสองเงื่อนไขก็ด้วยกันก็คือหนึ่งเรื่องชะฟาอะห์ที่ที่จะทำการนั้นจะต้องเป็นเรื่องที่มุบาห์ด้วย เป็นเรื่องที่ศาสนาอนุญาตเป็นเรื่องที่ไม่ขัดต่อหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแต่ถ้าเกิดว่าชะฟาอะห์ที่ทำลงไปแล้วนั้นนะครับอยู่ในข่ายที่เราทำได้แต่ปรากฏว่ามันไปขัดกับหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่ามันก่อให้เกิดผลเสียกับคนคนอื่นบุคคลอื่นบุคคลที่สามบุคคลที่สี่นะครับเอาละคนที่มามาร้องขอกับเราคนที่มา เขาเรียกว่าอะไรนะแจ้งความจำนงกับเราว่าต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยถ้าเราทำลงไปแล้วมันเกิดผลดีกับเขาก็จริงแต่มันเกิดผลเสียกับบุคคลที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกหรือใครก็แล้วแต่จะที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยการชะฟาอะห์ดังกล่าวนี้ไม่ถือว่าเป็นที่อนุญาตเพราะอะไรฮะเพราะมันเป็นการสร้างความเดือดร้อนเพราะมันเป็นการนะครับทำให้ ไม่เกิดความเป็นธรรมในสังคม นะครับซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้พูดเอาไว้กว้างๆในประเด็นแบบนี้ที่บอกว่าวะตะอาวานูอะลัลบิรริวัตตักวาวะลาตะอาวานูอะลัลอิสมิวัลอุดวานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายจงร่วมมือกันนะครับจงช่วยเหลือกันนะครับจงประสาน เขาเรียกว่าประสานมือเข้าไว้ด้วยกันในเรื่องราวของอะไรฮะอาลัลบิรวัตตักวาในเรื่องราวที่เกี่ยวในเรื่องราวที่เป็นความดีงามและก็เป็นความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามนะครับวะลาตะอาวานูอะลัลอิสมิวัลอุดวานและจงอย่าได้ร่วมมือหรือว่าอย่าได้ไปรวมหัวกันในเรื่องราวที่เป็นอะไรฮะความผิดบาปหรือว่าเป็น สิ่งที่ก่อให้เกิดความเป็นศัตรูนะครับความเป็น พิพาทกันในลักษณะเช่นนี้เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำการชะฟาอะห์ให้กับคนหนึ่งคนใดถ้ามันก่อให้เกิดประโยชน์นะครับกับบุคคลคนนั้นแล้วก็บุคคลโดยรวมหรืออย่างน้อยๆบุคคลอื่นๆไม่ได้ไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากการชะฟาอะห์ครั้งนี้การชะฟาอะห์แบบนี้ก็ถือว่าเป็นข่ายที่ทำได้นะครับนอกจากนี้ยังมีตัวอย่างหะดีษอีกบทหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นในสมัยของท่านซึ่งเล่าโดยท่านหญิงไอชาท่านหญิงไอชาบอกว่าอันนะกุรอยชันอะฮัมมะฮุมชะนุลมารอะติลมัคซูมียะในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับมีหญิงหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวเผ่าบะนีมัคซูมก็คือเป็นอิมรออะห์มัคซูมียะห์นะครับเป็นเป็นเป็นเผ่าเป็นเผ่าหนึ่งนะครับที่มีหน้าตาที่มีชื่อเสียงนะครับที่พูดง่ายๆก็คือเป็นวงตระกูลใหญ่เลยแหละในที่เมืองมะดีนะห์นะครับอัลลตีซารกอแต่ปรากฏว่าหญิงคนนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมาเกิดขึ้นมานะครับมีเชื้อสายอยู่ในวงตระกูลใหญ่ที่มีชื่อเสียงแต่ปรากฏว่านางได้ทำผิดก็คือไปขโมยของเขา ฟากอลูก็ปรากฏว่าคนในเผ่าของตัวเองก็กลัวว่านะครับ ถ้าเกิดการขโมยขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยกติกาหรือโดยฮุดูดนะครับโดยบทลงโทษของอิสลามก็คือการจะต้องตัดมือถ้าหากว่าครบเงื่อนไขนะครับก็ปรากฏว่าคนในเผ่าก็ มาถามมา มามาคุยกันนะครับมาหารือกันเอ๊นี่ถ้าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทราบเรื่องเนี่ยนะครับก็คงจะต้องดำเนินการตัดมือผู้หญิงคนนี้แน่เลยก็เลยมาหารือกันว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเราจะให้ใครไปเจรจาไปล็อบบี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมล่ะ นะ ก็ได้ข้อสรุปออกมาว่า เอจะไม่ไม่มีใครกล้าไปพูดเรื่องนี้หรอกนอกจากอุซามะ อุซามะคือใครฮะอุซามะอิบนเซดอิบนฮาริสนะครับซึ่งเป็น ลูกของลูกเลี้ยงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านเซดอิบนฮาริซะห์เนี่ยนะครับเป็นลูกเลี้ยงของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเซดมีลูกชายคนหนึ่งชื่ออุซามะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับเลี้ยงชุบเลี้ยงท่านเซดมาแล้วก็รักท่านอุซามะทั้งเซดทั้งอุซามะเนี่ยเป็นที่รักของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากเลยนะครับทั้งสองคนเนี่ยเข้านอกออกในบ้านท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นะครับก็ปรากฏว่าท่านอุซามะคนบานูบานูมักซูมนะครับบานูมักซูมก็ไปพูดนะครับกับท่านอุซามะ ท่านอุซามะก็เลยอ่ะเกรงใจก็ไปพูดให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเนี่ย ผู้หญิงชาวบานีมักซูมเนี่ยเขาไปขโมยแต่ท่านรอซูลท่านก็นะเขาเป็นคนเป็นตระกูลเป็นเผ่าที่มีหน้ามีตานะถ้าเกิดว่า ไปตัดมือเขาคนทั้ง คนทั้งจังหวัดคนทั้งเมืองก็จะรู้ว่าคนนี้ไปขโมยมันก็จะเสียชื่อเสียง ทันทีที่ท่านอุซามะไปพูดไปเจรจาต่อรองกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในลักษณะเช่นนี้ท่านรอซูลนะครับ แสดงความนะครับไม่พอใจออกมาเลย แล้วก็ถามท่านอุซามะว่าอะตัชฟะอูฟีฮัดดินมินฮุดูดิลลาห์อุซามะ วันนี้เจ้าเนี่ยจะมาชะฟาอะห์เจ้าจะมาเจรจาต่อรองนะครับจะมาประสาน นะประสานงานเนี่ย ในเรื่องที่เกี่ยวกับบทลงโทษที่กำหนดโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยเหรอ เจ้าคิดขนาดนั้นเลยเหรอเจ้าบังอาจขนาดนั้นเลยเหรอนะครับความหมาย ซุมมากอมาพอพูดกับท่านอุซามะเสร็จท่านรอซูลก็รู้ว่าจริงๆแล้วอุซามะเองไม่ได้เป็นคนต้นคิดหรอกก็เลยพูดนะครับยืนขึ้นกล่าวคุตุบะห์กับคนทั้งหมดสอนคราวนี้เจรจาแจ้งกับ บรรดาซอฮาบะห์ทั้งหมดให้ทราบเลยว่า อายาอายุฮันนัสโอ้บรรดามนุษย์ทั้งหลายอินนามาอะฮละกัลลซีนะกับละกุมอันนะฮุมกานูอิซาซะรกฟีฮิมุชชะรีฟุทะรกูฮุวะอิซาซะรกฟีฮิมุดฎออีฟุอะกามูอะลัยฮิลฮัด โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายโอ้บรรดามนุษย์ทั้งหลาย เจ้ารู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้ประชาชาติก่อนหน้านี้ต้องประสบกับความหายนะ นะสิ่งที่ทำให้พวกเขาประสบความหายนะก็คือในเมื่อมีบุคคลหนึ่งคนใดนะครับที่เป็นคนที่มีเกียรติมีหน้ามีตาเป็นบุคคลชั้นสูงในสังคมนั้นไปลักไปขโมยไปทำความผิด คนในสังคมปล่อยเขา แต่ถ้าเกิดเมื่อไรมีคนที่ไม่รู้ไม่ ไม่มีชื่อมีเสียงนะครับเป็นคน ชั้นสองชั้นสามในสังคมไม่มีฐานะ ไปขลักไปขโมยปรากฏว่า พวกท่านพวกคนเหล่านั้นนะครับคนในสมัยนั้นพากันลงโทษเขาตามกฎเกณฑ์ตามกฎกติกาของสังคม นะท่านรอซูลบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องขอสาบานต่ออัลลอฮ์ถ้าฟาติมะห์บินตะมุฮัมมัดินก็คือท่านหญิงฟาติมะห์นะครับซึ่งเป็นลูกของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองเนี่ยจริงๆผู้หญิงมักซูมียะห์คนนั้นก็ชื่อฟาติมะห์เหมือนกันนะครับชื่อเหมือนกันแต่เป็นคนละคนกันท่านรอซูลยกเลยว่าถ้าฟาติมะห์บินตุมุฮัมมัดก็คือลูกสาวของท่านรอซูลเองเนี่ยนะครับไปลักไปขโมยใครนะ ท่านรอซูลบอกว่าลากอตอตุยาดาฮาฉันเองก็จะต้องดำเนินการตัดข้อมือตัดมือของฟาติมาเหมือนกันถ้าฟาติมาไปทำแบบนั้นก็หมายความว่ากฎเกณฑ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบทลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เรื่องล้อเล่นที่จะมีใครสักคนหนึ่งนะครับมาเจรจาต่อรองว่าเฮ้ยคนนั้นทำได้คนนี้ไม่ต้องทำ นะครับ ซึ่งสิ่งดังกล่าวนี้ท่านรอซูลบอกว่ามันสร้างความหายนะให้กับอุมมะห์ก่อนๆหน้านี้มาแล้วเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกตัวอย่างนึงนะครับที่ที่พูดถึงการชะฟาอะห์ในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องที่เกี่ยวกับดุนยานะครับเกี่ยวกับเรื่องการลักขโมยนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวข้องว่าเป็นบทลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกดุนยาและท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าถ้าอะไรก็ตามที่มันทำให้ กฎเกณฑ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องเปลี่ยนไปการชะฟาอะห์นั้นถือว่าใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับท่านพี่น้องนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ชี้ให้เห็นถึงความยุติธรรมที่มีอยู่ในอิสลามของเราอิสลามของเราไม่ได้เลือกปฏิบัติคนจนโดนคนรวยไม่โดนคนมีตำแหน่งไม่โดนคนไร้ตำแหน่งจะโดนไม่ครับท่านพี่น้องทุกคนได้รับความเที่ยว ได้รับความเท่าเทียมกันหมดภายใต้กรอบของอิสลามภายใต้กฎหมายของอิสลามเพราะฉะนั้นนะครับฝากท่านพี่น้องไว้ในช่วงท้ายว่าอิสลามของเราคือศาสนาแห่งความเที่ยงธรรมเพราะฉะนั้นเราจะต้องนะครับแสดงความเที่ยงธรรมอันนี้นะครับให้ประชาคมโลกได้พบได้เห็นเพื่อที่จะให้เพื่อที่จะให้สังคมของเรานั้นอยู่ด้วยความเป็นสุขสำหรับวันนี้อัลอากีดะห์คงต้องจากลาท่านพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลฮาลีม สุไลหมัด ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air